อ่า
มืดแล้ว
อ่ามืดแล้วครับทุกคนเอาละได้เวลา เหลือคำสุดท้ายแล้วครับทุกคน จอดคันสุดท้ายเขาเลย <laughs> นั่นออกมาดูข้างนอกครับทุกคน นี่นะครับทุกคน โอ้จอดคันสุดท้ายเขาเลย นี่ ไม่มีใครจอดต่อเราแล้ว <laughs> สุดท้ายเขาเลยครับทุกคน signature ของเราครับทุกคน ปอเปี๊ยะ ช่ำๆลุยครับทุกคน ห้าบาทครับตัดเป็นสองชิ้นครับทุกคน ชิ้นละโคตรโตเลยว้าว โอ้พริกโอ้พริกอ่า <laughs> มีคนเยอะเลยครับทุกคน อ้ำ ห้าบาท น้ำ <laughs> สวัสดีครับทุกคนผมฟรุ้งกวนกันนะครับ มันแดด ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดหนองหอยนะครับ อยู่
Okay.
หน้าโรงเรียนวัดบ้านใหม่หนองหอยเลยนะครับ ก็ตลาดนี้นะครับอ่าผมไม่ได้จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเที่ยวตลาดนะครับเออที่เขานั่งนี่แหละ <laughs> ร้อน มันร้อนครับทุกคน ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาซื้อของกินครับทุกคน ตลาดนี้นะครับ ทุกทีถ้าผมมานะ ผมจะซื้อปอเปี๊ยะครับทุกคน ทุกคนลองนึกภาพนะปอเปี๊ยะอ่าคำโตๆจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆนะครับ แล้วก็กัดเข้าไป อือหือ เฮ้ยน้ำลายไหลหมดแล้วครับทุกคนไปไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่านอกจากปอเปี๊ยะแล้วก็ผมจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวซื้อเสร็จเดี๋ยวเรามากินตรงนี้แหละ
ฮะตรงนี้เลยเหรอ
เออ ตรงนี้เลยอ่าผมเตรียมอ่าชามกับช้อนมาแล้วครับทุกคนผมขี้เกียจไป เตรียมของที่บ้านแล้วอ่า ตรงนี้เลย <laughs> มาครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันไป อ่าจอดรถไกลไปหน่อยครับทุกคน <laughs> ตรงนี้ก็ว่างยัดเข้ ป้าครับเอาปอเปี๊ยะนี่สามสิบบาทครับ เอาทอดสี่อันนะครับ เออแม่งออกเออ มันเข้าไปในนี้เลยเว้ย เพชรครับ นั่นครับตัวนี้หรอ
อ๋อได้ก่ะ
ครับ
พี่เข็มซาวบาทเนาะ
ครับ ได้แล้วนะ
อยากจ่ายแล้วเปิ้ลอะ
กี่บาทครับ
สี่สิบบาท
ไอ้ครับเอาใบบัวบกแก้วหนึ่งครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถเลยครับคนเยอะมากๆเลยครับเยอะจริงๆครับทุกคนนี่ ได้มาแล้วนะครับทุกคน อ่ามีอะไรบ้างวะ มีอ่าเฟรนช์ฟรายทอดครับทุกคนแล้วก็มี ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะอ๋อปอเปี๊ยะทีเด็ดของผม ปอเปี๊ยะแล้วก็พริกยัดไส้ทอดนะครับ แล้วก็จะมี ไก่ทอด ไก่ทอดอีกแล้ว ฝืดคอเกือบตายคลิปที่แล้วแล้วก็ปูอัดทอดนะครับ แล้วก็ หาปลาไข่นี่ปลาไข่แต่ไก่ทอดนี้เดี๋ยวให้ตัวเล็กสั่งเดี๋ยวเก็บไว้ตัวเล็ก <laughs> แล้วก็มีเอ่อซูชิครับทุกคน ซูชิอืม อ่าโอเคครับทุกคนโอเคครบครบ แล้วก็น้ำสองแก้ว มาครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดจานแป๊บนึงครับผมเตรียมจานมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> เพื่อคลิปนี้โดยเฉพาะครับทุกคนนี่จาน มาครับเดี๋ยวจัดจานแป๊บนึง จัดจานเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่ <laughs> มาครับลุยเลยลุยเลยมันจะมืดแล้วครับทุกคน นะครับ อ่ะแต่เดี๋ยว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 ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับอือหือ นั่งกินหลังรถเลยครับทุกคน รถมันคันเล็กไปนิดหน่อย <laughs> ลำบากจริงๆที่นี้ อย่าหาทำนะครับ เป็นไฟก่อนเลยครับทุกคนลุย อืมอืม เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูนี่ครับทุกคนไออะไรนะปูอัดทอดครับทุกคน อืม โอ้ปูอัดชุบแป้งทอดครับทุกคน อืมกรอบกรอบ
Okay.
อืม ซูชิครับทุกคนซูชินี่ นี่คำโตๆเลยครับทุกคน นี่โอ้ยลุยครับ อืม อืมอืม signature ของเราครับทุกคน ปอเปี๊ยะ ช่ำๆลุยครับทุกคน หนึ่งสอง ลุยครับ อืม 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 โอ้ทุกคน เผ็ดเหมือนกันนะครับเผ็ดเหมือนกัน ต่อไปพริกทอดครับทุกคนพริกทอดนี่ เล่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  ลุยครับ พริกยัดไส้นะครับทุกคนพริกยัดไส้ อืม
อันละเท่าไหร่
อืมอันละห้าบาทครับทุกคนห้าบาท
Okay.
โตมากเลยชิ้นโตมากเลย อืม ต่อไปครับทุกคน ซูชิซูชิอืม
ชิ้นเท่าไหร่สี่บาท
โอ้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  ชิ้นละสี่บาทนะครับทุกคนโคตรโตเลยกินอ่ะ อืม ชิ้นละสี่บาทนะครับทุกคนสี่บาท เข้าปากผมจะไม่ได้ครับทุกคนอืม ปลาไข่ครับทุกคนปลาไข่
Okay.
อืม นี่ ว้าวว้าวว้าวลุยครับ อืม อืมร้อนร้อนร้อนอยู่เลยครับทุกคน ร้อนร้อนอยู่เลย เฟรนช์ฟรายครับทุกคน อืมโอ้ อย่างกรอบครับอือ
Okay.
เฟรนช์ฟรายยี่สิบบาทครับทุกคน นี่ อืม น้ำใบบัวบกครับทุกคนหวานน้อยนี่ เพื่อสุขภาพ <laughs>
Okay.
อืม อายชุ่มคอ ลุยต่อครับจะมืดแล้วจะมืดแล้ว อืม อืม ปอเปี๊ยะครับทุกคนโอ้ พริกอย่างเยอะ นี่ อย่างเยอะครับทุกคน ฮาว ลุยครับอ่า อ๋อ อืม อืม สุดยอดครับทุกคน ซูชิต่อครับโอ้ยซูชิหลุดครับทุกคน <laughs> ซูชิหลุดเอ้ยเย็ดเค แต่ได้อยู่ได้อยู่ ลุยครับ อืม อ๋อคลิปนี้ ไม่ได้จะ มากินให้หมดนะครับทุกคน ซื้อให้มึงอะไรเหี้ย อืม สบายสบาย <laughs> ปอเปี๊ยะโคตรตัวครับทุกคน ปอเปี๊ยะนะครับมาเป็นอาหารน่าจะของคนจีนนะครับน่าจะคนจีนถ้าจำไม่ผิดนะ อ่าคนจีนตอนกลางจะเรียกว่าเป่าปิ้ง
Okay.
แต่ถ้าเป็นอ่า จีนคนจีนอะไรนะคนจีนแต้จิ๋วจะเรียกว่า ปอเปี๊ยะครับ ก็ มาครับลุยกันเลย โอ้จะมืดแล้วอ้าว อ้ำ อาบัก งาม <laughs> น้ำปั่นครับทุกคนน้ำปั่น ชาเขียวปั่นนี่ เก้าสิบบาท โคตรถูกแล้วครับทุกคนสิบบาท ลุยต่อครับอืม ปอเปี๊ยะชิ้นละห้าบาทครับ ห้าบาท ห้าบาทเขาตัดเป็นสองชิ้นครับทุกคน ชิ้นละโคตรโตเลยว้าว ออกพริกโอ้พริกอ่า <laughs> พริกโคตรเยอะเลยครับทุกคน ลุย อืม อืม อ่า อ่ามืดแล้วครับทุกคนเอาละได้เวลา ก็ ไม่หมดนะครับทุกคนเดี๋ยวเอาไปให้แฟนกับลูกผมกินต่อนะครับก็ อาย เหลือคำสุดท้ายแล้วครับทุกคน จอดคันสุดท้ายเขาเลย <laughs> นั่นออกมาดูข้างนอกครับทุกคน นี่นะครับทุกคน โอ้จอดคันสุดท้ายเขาเลย นี่ ไม่มีใครจอดต่อเราแล้ว <laughs> สุดท้ายเขาเลยครับทุกคน นี่กินต่อเลย นี่ ก็คลิปนี้นะครับก็ถือว่ามากินข้าวนอกบ้านเนาะ ก็นี่ อ่ากินต่อเลย <laughs> ผมอิ่มแล้วผมอิ่มแล้ว ขอฝากคลิปไว้แค่นี้นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอาจจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน เอาละอ่ะกินข้าวนอกบ้านนี่ <laughs> ก็ ไปก่อนนะครับทุกคนผมฟรุ้งป่วนกันไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ